กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครและท่านที่มีส่วนร่วม ในการ จัดงานนี้ทุกท่าน ด้วยว่าวันนี้ ท่านทั้งหลายได้มารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ในการ ทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าไทย แล้วก็ จะต้อนรับปีใหม่ไทยอีกไม่กี่วัน เพราะว่าปีเก่าปีใหม่ อยากจะให้ คำคำนี้ มีความหมาย เราต้องพิจารณา ในสิ่งที่ เราทำผ่านมา โดยเฉพาะ การมอง ที่ สังคมเรามีปัญหาอยู่ในปัจจุบันก็คือ
ขอเชิญได้เลยนะครับพี่น้องที่ได้กราบไหว้
เราจะมอง หาแต่ข้อ
บูชา
บกพร่องของคนอื่น
ต่างๆนะครับเชิญกราบไหว้
แต่เราไม่เคยมอง
โอ้ ได้รับรดน้ำกรวดน้ำขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่
หาข้อบกพร่องของตนเอง แต่ท่านทั้งหลาย
เรา ได้รดน้ำ
จงได้เข้าใจเถิดว่า
ขอพรจากสิ่งที่เป็นที่เป็นขอเจริญพรทุกท่าน
การมองหาความบกพร่องของคนอื่น
ก็เดินทางกลับเราก็ได้ทำบุญ
จะทำให้จิตใจนั้นเราหดหู่
กันสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวง
แต่การมอง